เจ้าจ้างข่อยกินร้อยหนึ่ง มื่อนี้เราจ้างข่อยกินร้อยหนึ่งข่อยจ้างเรากินสองร้อย
ขอจ้างสามร้อย
พันแก้วให้พร้อมนะ
ขอจ้างสาม
ขันเจ้าย่อมแพ้
ขอจ้างสามร้อย
ขันเจ้าย่อมแพ้ข่อยมื่อนี้แสดงว่า
ขอโอนขอจ้างอีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยครับ
บ่ได้บ่ได้รอบนี้เป็นแก้วข่อย ใช่ใช่นะใช่ไหมพี่ใช่ไหมเออ มา ขันสิเอานี่ขึ้นมาต้องเอาขึ้นมาไหมแต่ว่ารอบนี้ข่อยจ้างเจ้ากินสักวันนี่ กินแล้วเนี่ย
มามาออกบ่ดี
เอาอย่าอ่อนปานนั้นบุ้ย เนี่ย เจ้าสิจ้างข่อยกินขึ้นบ่พอดี เอาจ้างข่อยกินขึ้นพอดี เอามาอีกร้อยหนึ่ง โอ้ยเนาะ แต่ว่าได้ได้โบกละสองร้อยแต่ข่อยอยากได้กินโบกละพันผมได้น้องมันสิเป็นยังไงเนาะ เอาแม่ โบกละพันได้บ่เจ้าภาพ เอาเอาบ่โบกละพันบ่ข่อยสิกินให้เบิ่งนี่โบกละพันมื้อนี้ เอาบ่พี่ อ่า อ่า ลองครับลองครับอย่าเฝ้าครับใจเย็นๆครับ อ่า ขอว่าเขาได้แค่บวกละพันมื้อนี้เนี่ย มันเป็นอย่างแท้เจ้าภาพคนเอ้ย เอ้ย ขอบคุณครับ ครับมาบวกละหนึ่งพันผมสู้ตายผมบอกเลย เบียร์เอาไว้สักวันเบียร์คอยกินบ่ได้คอยสิเหี่ยวแตก <laughs> บวกละพันนี่นี่ โอ้บอกคือคนเมาใช่ปะ นี่เรียกเงินไปพันนี่อ้าว เป็นพยานนะ เราไม่กลัวนะ เราไม่กลัวเหล้าสักหน่อยเรากลัวแต่คนลินนั่นแหละ ครับ จะเฝ้าขอคนกินเราบวกละพันเจ้าภาพคุณ ครับ อุ้ย จะจะมาขอหอมแก้มข่อยเน่ข่อยเป็นลูกลูกไม่พอไม่แม่ได้นี่ เออหอมแก้มใหญ่นี่ได้อยุหอมแก้มข่อยบ่ได้ อ๋อ เมื่อข่อยที่กินเราบวกละพัน เอ เราบวกละพันเนี่ยเนาะ อันนี้เรามักษาคู่มาลอยหนึ่ง เห็นว่าตัวอย่างเพิ่นขอน่ะบวกละพัน ครับ โอเคครับเอากี่พัน สามพันนะโอเคขอบคุณเจ้าภาพนะครับ